วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน ต่อบิดามารดา
บิดามารดา
ว่าตามครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ป้าน้าอา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และเพื่อนร่วมงาน
และเพื่อนร่วมงาน
ร่วมเรียน
ร่วมเรียน
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ด้วยกาย
ด้วยกาย
หรือด้วยวาจา
ด้วยวาจา
หรือด้วยเย็นวันนี้ ขอท่านโปรดจงอนุโมทนา ในกุศลผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ พร้อมกัน ส่งทานเนี่ยให้พ่อให้แม่หรือปู่ย่าตายาย รับทานไว้ก่อนแล้วส่งคืนมาได้
กราบมาเนาะ กราบบนตัก
ขึ้นไปไหนแล้ว
ว่าก้มกราบที่ตักนี่
ก้มกราบที่ตักเลย
ตักใหญ่นะลูกนะนะลูกทำดีๆนะ ตั้งอยู่ในศีลเลยนะ
ไม่ท้องรอแป๊บเดียว
ไม่ดีก็ไม่ดีลูกเจริญเจริญ
โชคดีหลานรัก
ไปนะอย่า ไปนะคะ
หมดทุกใหม่แล้วนะ
มันโล่งหมด
โรคภัยที่เป็นอยู่หายหมดเพียง
หาย
ดาวห้าม
ไป เดี๋ยวร้อน น้ำราดพี่น้ำราดพี่ร้อน มือมันร้อน
เด็กดี เพียงเพียง
กลับเท้ากลับเท้ากลับเท้ายายกลับเท้าลูกกลับเท้า มากลับเท้าแม่ด้วยนี่ มากลับเท้าแม่
ก่อนสิลูก
กลับปู่ก็ลูก
มาเดี๋ยวพี่ถือให้ อากาศพ่อหน่อยลูก
พ่อกับพ่อโบ๊ทนั่งโบ๊ทนั่ง
โบ๊ทนั่งดีๆให้พ่อกะให้ลูกกะ
เก็บภาพหน่อยเก็บภาพหน่อย
มาย่าอยู่ข้างหลังลูกมาย่าด้วยลูก
ของพ่อนี่ของพ่อนี่ของพ่อนี่
ย่าอยู่ข้างหลังพ่อก่อน
ไปกับแม่ลูก ไปกับแม่มิ้นให้ลูกกลับน้ำก่อนลูก มาลูกมาลูก
ไปแล้ว ไม่ต้องเลย ฮะ
ครับ
โอ้ยเนี่ยมีบุญนะเนี่ยอยู่ถึงได้บวช
พ่อตัดผมลูกนะ
เทนให้พรทั่วแต่อย่าดื้อ
ฮะ
ปลื้มใจไหมขาว
พ่อสมชาติโสดที่ไม้ตัดผมลูกชาย
ปลื้มใจไหมปลื้มใจไหมปลื้มใจไหมไอ้
นะครับ
โชคดีนะ
ผมหลานดี
ไม่ให้ที่จะคุยกับเขา ปลื้มใจไหม ปลื้มใจนะ happy นะ
ที่ส่วนกุศลให้พ่อแม่นะ
โอเค
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
โอเคโอเค
บรรพบุรุษของเรา
ใช่ใช่เข้าใจแล้ว
ดีแล้ว
ใช่เขาน่ารักเขาน่ารักสุดยอด
เดี๋ยว
ก็ส่งบุญให้หลาน
พ่อมา
ก็ส่งบุญให้เขาเฟซด้วย
หาย
ศาสนาเราก็มีแค่นี้
หายเจ็บ
ต่อไปนี้มีแต่สิ่งดีๆขอให้เป็นเจริญเจริญเจริญค้าขายก็
หายเจ็บหายป่วยนะลูกนะ นะคะ
กิจการก็ขอให้โอเคเลยนะลูก
มีสมาธิ
รวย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 
ระวังเงยหน้าขึ้นลูก
มีสมาธินะครับตั้งใจเรียนหนังสือเป็นคนดีนะลูกนะ
แล้วก็จะได้พึ่งพาอาศัย
ดูแลพ่อแม่พี่น้องนะลูก
ไม่มีอะไรจะพูดกับเฟซ เป็นคนดี เป็นเด็กดีเรียนหนังสือ
ยอดแล้ว
ยอดแล้วสุดยอดแล้วลูก
เก่ง เป็นคนดี
เอาวางเอาส่ง
ครับ
โนอาเอ้ย
พ่อเดี๋ยวขอตัดแทนแม่ขาวทีนึง
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะลูกนะ
ขาวตัดแทนขาวนะ
ให้หนูเป็นเด็กดี
เทนนี่แม่ขาวนะแม่ขาวพรเทนเป็นลูกที่ดีเทนมีความสุขความเจริญลูก
ต่อไปนี้หนูไม่มีโรคไม่มีภัยแล้วนะลูกนะให้หนูเจริญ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 ลูก
เจ๊ส่งให้ ว่าแข็งแรงนะลูกเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งเป็นเจ้าคนนายคน ตั้งแต่นี้ไป ใส่ทางไหนวะ ใส่รวมกันเหรอ
เรียนหนังสือเก่งลูก เด็กดี
โทรศัพท์
โนอาโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายสิ่งอะไรที่ไม่ดีขอให้หายพ้นจากตัวโนอาไปด้วยลูก เจริญเจริญ ครับเป็นเด็กดีครับเรียนหนังสือเก่ง
โกรธใครอยู่เนี่ยนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดเนี่ย ระวังนะคืนนี้ มาแน่ ตั้งใจบวชนะลูก
รถเดี๋ยวไปตัด
โอ้เฟี้ยวเลยอ่ะ
เทนต้องคุยงั้นเทนไม่หลุด
สุขภาพแข็งแรงลูกแข็งแรงแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ไข้ตั้งใจลูกนะ
พักแล้ว โอ้ไม่รัก
อืม อ่ะ อ่า
ขอให้สิ่งไม่ดีออกไปนะลูก
ป้าขาวเหรอ
แต่สิ่งดีๆนะลูกนะ
กดยังเนี่ยเห็นอยู่ป่ะ
ใจทื่อมาก ใจทื่อมาก
นี่อ่ะ
ทื่อมาก
แรงนะเก่งนะ
พูดดังๆโบ๊ทให้
ไม่ดื้อนะรู้เปล่าไม่ดื้อเหมือนพ่อโบ๊ทนะ
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า
ดูแลพระเทนด้วยนะ ไก่
ไม่บอกพูดกับเพลงก่อนนะ
แอม
ค่ะแล้วไม่มีใบบัว
ไม่เป็นไรรวมไปเลยมั้งเห็นนะ
ทีละคน
ไม่ต้องเก็บอ่ะ อย่างนี้เก็บได้อ๋อแต่ที่พื้นไม่ต้อง
ถ่ายกันแปดกล้องแล้วนะ
ประมาณ300กว่าช่องเลยวันนี้
อะไรสดนะ
อะไรสดด้วย
อะไรกล้อง
ไม่ใช่มันต้องไลฟ์ในเพจของเซเว่นเดย์
เพจเซเว่นเดย์อยู่ไหน
เฮ้ยเพจเซเว่นเดย์อยู่ไหนวะ
ใช่เหรอ
อ้าวผู้จัดการวงบวชเว้ย
เพจใครไลฟ์สดมา
เหลนบวชอ่ะ
อืม
ได้เต็มๆเลยลูกพ่อ หายากนะอายุ95ได้บวชถึงรุ่นเหลน หลานเหลน
มายิ้มกันสองคนเนี่ยสองคนเนี่ยสองคนยิ้มกัน
ใคร
ตกลงกันใครก่อนหลัง
ใคร
จะไปลอง
ไอ้เหลืองไอ้โทษก่อนพระเหลือง
84
โทษก่อนพระเหลืองใครไปก่อน
84 ปีหน้าแล้ว
ปีหน้าจะไปปีหน้าเหรอไปใช่จะไปตะวันนี้เลยล่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ ยิ่งอยู่อย่างนี้อีกนาน อีกนานเนอะเนอะเนอะไม่รู้ใครจะไปก่อนหรือเปล่า เอ้ยอีกนาน
แต่ส่วนเราบอกใครจะไปก่อนก็ไปเถอะไม่รีบ
ภูมิใจที่ได้อะไรเกาะชายพระเหลืองหลานนะ พอภูมิใจ
กระดาษพี่กระดาษจากตรงนั้นก็ได้ไม่ต้องกระซิบหรอก
มาขนาดนี้เลย
มือหัว แป๊บเดียวนะหลับตาตั้งใจนิดเดียวครับหลับตาตั้งใจแป๊บเดียว แล้วพ่อค่อยหยิบผมใส่ หลับตาเดียวตั้งใจแป๊บเดียวครับ หลับตาก็ได้หนูหลับตาหลับตาไปเลยครับ ทิชชู่ซับหน่อยทิชชู่
อนุอาเอาที่เช็ดตาไว้ อย่าลืมหลับตาดิ
แต่มีข้อเสนอ มีข้อเสนอ
เขียนมา
อ้าว
นะลูกเจริญเจริญต่อไปนี้ชีวิตร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆลูก สาวเหรอลูก เจริญเจริญตั้งใจเรียนหายเจ็บหายป่วยหายโรคภัยไข้เจ็บไม่มีแล้วในตัวหนู
ของเราเองเยอะๆเลย เต็มข้อ
พนมมือไว้ พนมมือหน่อย
อย่าลืมเอาย่ามมาให้พี่เจี๊ยบนะ
ที่พ่อเนน
มา